คือสนามแห่งนี้นี่คือติดแบบว่าติด มหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆนี่ curry กำลังวอร์มอยู่นะครับ เกมใหญ่วันนี้ Remember me PK PK
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania นะคะ วันนี้เราก็อยู่หน้าสนาม Chase Center แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแยกกันคือแอดมินเอเนี่ยจะเข้าไปดูบาสข้างใน แล้วก็จะไปเก็บบรรยากาศข้างใน ส่วนตูนเนี่ยค่ะจะเก็บบรรยากาศด้านนอกให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
คนเยอะมากฮะโอ้โหเกมใหญ่มากวันนี้
คนเยอะมากอะ
นี่เกม bucks เจอกับ warrior วันนี้คนแน่นเลย เนี่ยนะฮะ คนเยอะมาก นี่เรามาเร็วมากแล้วนะเนี่ย
โห คนเยอะมากเลยค่ะ
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the
นี่ตอนนี้นะคะก็ขึ้นไปอยู่ชั้น2ค่ะอยู่อีกจุดหนึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นส่วนแบบถ่ายรูปมีเสียงเพลงเพลงจะค่อนข้างดังนิดนึงก็ด้านหลังนี้ค่ะโอ้โหคนต่อคิวเข้าสนาม นี่เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ เต็มเลย
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing.
ตอนนี้นะคะตูนก็อยู่ที่ Team Store ค่ะ เป็น Team Store ที่อยู่ด้านนอกของ Chase Center เนี่ยจะมี Team Store ทั้งอยู่ด้านในแล้วก็ด้านนอก สมมุติว่าถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้มาดูบาสใช่ไหมคะ เราอยากจะมาช้อปปิ้งอย่างเดียว แล้วก็ชิมบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศเนี่ยเราก็สามารถค่ะ ก็อาจจะแบบแวะมานะคะ แล้วก็มาช้อปปิ้งแล้วก็มาเดินเล่นก่อนก่อนที่จะกลับบ้าน เดี๋ยวตูนพาเข้าไปดูบรรยากาศใน Team Store กันนะคะ ของที่นี่แบบคือเยอะมากเลยอะค่ะ เลือกไม่ถูกเลยโอ้ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย 179.99
I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta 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 keep the
นี่นะคะ เราก็เดินขึ้นมาค่ะ มีแบบเหมือนมาเป็นชั้นลอยขึ้นมาอีกนะคะ ก็ยังมีของอยู่เต็มเลยค่ะ ด้านบนนี้จะเป็น section ของน้องเด็กค่ะ เด็กก็น่ารักนะคะเนี่ยสินค้า น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักนะคะเนี่ย นี่ อันนี้สวยมากเลยค่ะตูว่าตูนต้องโดนตัวนี้ละ Yeah, this is very cute. Yeah. Let me show it now. Yeah, it's a classic one too. นี่ฝรั่งเขาก็ชอบเหมือนกัน ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย ดีเลยทีเดียว กำลังคิดอยู่ว่าจะโดนดีไหมคะเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย 87.5 ค่ะ และเนี่ยค่ะ วันนี้แอดมินเดเนี่ยเข้าไปทำคลิปรายงานบรรยากาศด้านในคนเดียวเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงบ้างเลยค่ะ ตอนนี้เป็นห่วงมาก
ครับวันนี้ฉายเดี่ยวนะครับไม่มีแอดมินตูนครับวันนี้พาทุกคนเข้ามารับชมเกมในสนามวันนี้เราเข้ามาก่อนเกมใหญ่ตอนนี้แฟนๆเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะจริงๆเขาก็ไม่ต้องให้ไม่บังคับให้เราใส่หน้ากากนะครับแต่ว่าด้วยความปลอดภัยของเราเองเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเดินรอบๆสนาม Chase Center ครับหลังจากที่มาเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกัน ตอนนี้ curry กำลังวอร์มอยู่นะครับ เกมใหญ่วันนี้โอ้โห ฝั่งนู้นก็เป็นของ bucks นะครับ ฝั่งนี้ curry ก็ลงมาวอร์ม วันนี้เรารีบเข้ามาในสนามก่อนเลย ตั้งแต่ก่อนแข่งเลย64นาทีกว่าๆครับจะเริ่มแข่ง มิลวอกกี้ bucks มาเยือน curry หมุน เรียบร้อย โอ้ ไป ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วครับที่เห็นชัดเจนเลยตอนนี้ก็คืออาหารมากขึ้น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นพิซซ่าโอ้โหเพียบเลย นี่คนนี้คือโค้ชดอนเนลสันนะครับ โดนโค้ชป๊อปแซงไปแล้ว 1,336 เกม คริสโมลิน ตำนานต่างๆครับริกแบร์รี่อัลแอดโอันนี้คือก่อนเกมประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ตอนนี้แฟนๆเขาก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้มากมายอะไรมาก แต่ถ้าเกิดช้ากว่านี้อีกสักพักหนึ่งนี่เรียบร้อยฮะ อันนี้จะเป็น Sam Chowder เป็นอาหาร มีไก่ทอด มีเฟรนช์ฟรายเป็นอาหารซีฟู้ดนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาช้าเราจะไม่ได้หมวกใบแบบนี้นะฮะ วันนี้เราเข้ามา10,000คนแรกของสนามเราก็จะได้หมวกที่ระลึก ทางบ้านเขาจะเรียกว่า beanies อันนี้เป็นร้านอาหารจีนครับ Paper Lantern มาดูอาหารกัน โอ้โห เป็นไงฮะ ไก่ทอด ปลาทอด สวยงามมาก ปีกไก่ทอด ไปต่อกันดีกว่าครับ แฟนๆ Milwaukee Bucks ก็เยอะนะฮะ วันนี้เราเห็นหลายคนละ Starbucks ไปเรื่อยๆครับ ตามทางเดินแต่ละทางเดินก็จะมีทางเข้า แทรกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีที่ขายของนะครับ อันนี้เป็นแบบซอกเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วๆไปครับ มีทั้งมีเสื้อ มีของ อันนี้เป็นของ Fanatics ร้านนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็น Mac and Cheese ครับ ของหวานก็มีชีสเบอร์เกอร์ โอ้โห เป็นไง วันนี้คือวันเสาร์ของบ้านเขานะครับ แต่เป็นอาทิตย์ของบ้านเรา เป็นเกมใหญ่ Saturday ABC ESPN ครับ Saturday Prime Time นี่คือวิวด้านนอกนะครับ คือเราสามารถซื้ออาหารแล้วก็มายืนกินอย่างนี้ได้ครับ เดินไปกินไป ชิลไป ชมวิวครับ นี่ฮะ นี่ เราก็จะเห็นวิว ด้านนอกคนก็เริ่มมาแล้วนะฮะเนี่ยวิวด้านนอกฮะ คือสนามแห่งนี้นี่คือติดแบบว่าติด มหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ อันนี้เป็นของ New Era นะครับ หมวก หลังจากที่ชม Stephen Curry ซ้อมมาแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นทางเชื่อมที่เรียกว่า bridge นะครับ เชื่อมไปอีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง ยังมีเวลาครับ อีก 45 นาที เราจะเดินวนรอบหนึ่งเลย แล้วเราค่อยไปนั่งที่นั่งเรา ต้องบอกทุกคนว่าที่นั่งวันนี้แพงมากนะฮะ เรานั่งยังนั่งบนๆเลยอ่ะ ประมาณเกือบ 250 กว่าเหรียญได้นะฮะ แพงมากฮะวันนี้ แล้วเป็นแชมป์เก่ามาเยือนครับ Milwaukee Bucks Curry นี่มาซ้อมตั้งแต่หัววันเลย วันนี้แบบเน้นมาก ในด้านตรงนี้ก็เป็นแบบพวก เป็น station เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเรากำลังเดินข้ามมาฮะ ข้ามมาอีกฟากหนึ่ง เป็นทางเชื่อมระหว่างด้าน หลังแป้นนะฮะ แล้วเราก็เชื่อมข้ามไปอีกฟากหนึ่ง ข้ามมาอีกฟากหนึ่งแล้ว วันนี้ Milwaukee Bucks ก็จัดเต็มครับ Big Three ทั้ง 3 คนก็พร้อมลง ในขณะที่ของ Warrior วันนี้ Curry Klay Thompson นี่อยู่ครบ แต่ได้ขาดเดมอนกรีนไปไม่งั้นนี่ ซัดกันนัว อาหารก็จะลายล้อมอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกัน format คล้ายๆกัน ด้านนี้คือ บันไดเลื่อนจากข้างล่างนะครับ พาทุกคนขึ้นมา ก็จะมีทั้งลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อน ก่อนเกมเริ่มนี่ถ้าเกิดเข้าห้องน้ำได้ต้องเข้า เพราะว่าช่วงพักครึ่งคนจะเยอะมาก ครบหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบพอดีครับของสนาม แบม วันนี้ทุกคนคึกคักกันมากเหลือเกิน ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยแทบจะทุกตลอดทางเดินนะครับ จะมีที่ฉีด แอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเลย นี่ เราก็ถึงรอบเราแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันนะครับ อยากจะพาทุกคนมาทางนี้ครับ ให้ดูอันนี้ ที่ล้างมือนี้มันเจ๋งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู มา เอามือแหย่เข้าไป อันนี้เป็นโฟมก่อนนะ ถูถูถู เปลี่ยนเป็น ตอนนี้เป็นน้ำแล้วฮะ ล้างมือก่อน เอาให้เอี่ยม โอเค เสร็จแล้ว กระดาษออก ทีเดียวจบ ครบทีเดียวเลย สุดยอด โรบิน Robin, remember me? TK.
Oh, yes!
Oh, TK.
Hey, how are you? Good to see you.
I haven't talked to you yet.
No.
We just travel here. Iris and my wife, Iwa, walking to the team store.
Oh my God.
This is my brother.
Yes. Hey, how are you?
Sorry.
So good to see you. I'm so glad you're here.
My God.
We this time we come 26 people. That's why I haven't talked to you.
Okay.
I don't want to bother you.
Oh, no, you don't bother me at all. I would love it.
But I see you from above, so I walk down.
I love it. I hope I get on the dance cam tonight for you. Okay.
See you.
See you.
Give me a
Oh my God. Where's Iris? Where's she? Like,
walk around.
okay. All right. Tell her.
นับถอยหลังครับ เสียงก็หึม เอาละครับ
For the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there.
คนเริ่มแน่นแล้วนะฮะ
Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free
โอ้โห เสียง สุดยอด
and the home of the brave?
โอ้ วู้ เอาแล้ว
We are a nation built through hard work, belief, and commitment. We are united by history, connected through culture, and shaped by the Bay. This is our home. This is our nation. And if you ain't with us, you ain't with us.
It's go time! Let's get hyped and make some noise! Get up on your feet and greet your Golden State Warriors!
อืม
In his eighth year out of Kansas, number 22, Andrew Wiggins!
โอ้โห
Playing his third NBA season out of Michigan, number 3, Jordan Poole! In his seventh season from UCLA, number 5, Kevon. And now in his 13th NBA season out of University, Stephen Curry!
โอ
Warriors head coach is Steve Kerr.
้ คนอย่างเยอะเลยครับช่วงพักครึ่ง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ยานิสโดนโหนะฮะก่อนจะยิงลูกโทษ โซนข้างหลังนี่คือโหแบบว่า เต็มเต็ม เรียบร้อยยานิสตอนนี้เขาแม่นขึ้น เดี๋ยวดูกันต่อครับ
Number 11, Klay Thompson. Replacing Andrew Wiggins.
เสียงโห่มา โอ้โหมาเว้ย เรียบร้อยครับเกมวันนี้ ตอนแรกเนี่ยมิลวอกกี้ bucks ต่ออยู่2แต้มแต่วันนี้เจอจอร์แดนพูลกับ klay thompson เข้าไปโอ้โหแม่นเหลือเกิน quarter 3ช่วงครึ่งแรกนี่กำลังบี้กันมันเลยนะ โอ้โหพอเข้าสู่ครึ่งหลังเละ วันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะครับกลับที่พักกับโรงแรมก่อนครับ
เป็นไงบ้างคะเกมวันนี้
วันนี้เจอ klay thompson อัดกระจายเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวกลับที่พักก่อนเนาะ
เดี๋ยวกลับที่พักก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย